ชาวจีน เช่าบ้านลักลอบติดเครื่องซิมบ็อกกว่า 600 เครื่องครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่มีการตรวจยึดซิมบ็อกนะครับได้มากที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศไทยเลยครับนำการแถลงข่าวโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาได้แจ้งถึงผลการปฏิบัติการในครั้งนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นความพยายามของเรานะครับ ที่จะต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็สืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาลแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลางก็ได้ พยายามจัดการกับเรื่องนี้นะครับ พยายามสู้กับมันนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 23 พฤษภาคมนะครับ ที่เราได้เคยไปตรวจยึด เป็นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำ SIM box เนี่ยจำนวนประมาณ 96 เครื่องนะครับ Starlink 4 เครื่อง นะครับ แล้วก็ซิมการ์ดประมาณ 20,000 กว่าชิ้นนะครับ คอมพิวเตอร์ 28 เครื่องเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราได้ทำการสืบสวนขยายผล นะครับ จับมาแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ยึดมานะครับ เราก็ได้มีการขยายผลต่อนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหลายเดือนนะครับ จนกระทั่ง เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนเนี่ยเราก็ได้ไปทำการตรวจค้นอีก 11 จุดนะครับ ก็สามารถ ตรวจค้นจนและตรวจยึดนะครับ SIM box ครั้งที่มากที่สุดก็คือ 600 เครื่องนะครับ คอมพิวเตอร์ 72 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 1,300 เครื่องนะครับ ซิมการ์ดก็ถือว่ามากที่สุดเหมือนกันก็คือ 500,000 กว่าชิ้นนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นซิมไทย 350,000 โดยประมาณนะครับ ฮ่องกง 150,000 อังกฤษประมาณ 100,000 ชิ้นนะครับ อเมริกา 100 นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งท่านคงได้เห็นจากในห้องแถลงข่าวนี้แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังได้จับผู้ต้องหาอีกจำนวน หลายคนนะครับ ก็เป็นทั้งคนมีคนไทย1คนนะครับ มีคนจีน มีคนพม่านะครับ ซึ่งตัวหลักก็จะเป็นคนจีนนะครับ ที่จะเป็นหัวหน้าในการควบคุม พื้นที่ต่างๆ ที่เขาเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไปซ่อนไว้นะครับ ส่วนพม่าก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นลูกจ้างในการเฝ้าพื้นที่นะครับ ก็อันนี้ก็ถือเป็นนโยบายเป็น strategy เป็นแผนของเราที่จะ ทำการตัดแขนตัดขานะครับ ของทีมงานพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะ ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะบัญชีม้า ซิมม้า หรือว่าจะเป็นซิมบ็อกซ์ต่างๆ ที่เรา พยายาม สืบสวนหาจุดที่เขาซุกซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ ไปทลายอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขาใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ในการที่ จะมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนไทยและต่างประเทศนะครับ ก็ ในเบื้องต้นนะครับก็เราก็ จะขยายผลต่อไปนะครับส่วนตัวผู้ต้องหาที่เป็นคนไทยอันนี้เป็น เราเชื่อว่าเป็นภรรยาของหัวหน้าแก๊งนี้แล้วกันนะครับเป็นแฟนของหัวหน้าแก๊งนี้นะครับซึ่งเป็นคนจีน เราก็ได้ทำการซักถามแล้วนะครับเขาก็ รับบางส่วนนะครับรับบางส่วนก็รับว่าเป็นคนทางแฟนคนจีนเนี่ย ให้ ได้ ให้เขาไปเช่าบ้าน ทั้ง 11 จุดนี้นะครับ แล้วก็ ในบ้านเนี่ยเขาอ้างว่าเขาไม่เคยเข้าไปนะครับแล้วก็จะมี เราก็จะถามว่าเห็นอุปกรณ์พวกนี้หรือไม่อะไรเขาก็อ้างว่าไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับเราก็ฟังเป็นข้อมูลนะครับ ก็ถามว่าทำมานานหรือยังก็ประมาณ2 ปีนะครับ ครับก็เดี๋ยวเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามครับ ก็จะเป็นในเบื้องต้นก่อนนะครับจะเป็นข้อหาประกอบกิจการโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเราขยายผลไปแล้วจากการสืบจากสอบสวนสืบสวนสอบสวนเนี่ย ถ้าเจอข้อหาอีกก็คงเพิ่มไปนะครับ
ครับพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับขออนุญาตไปที่เคสต่อไปครับ เป็นตำรวจสอบสวนกลาง CIB นะครับโดยกองบังคับการปราบปรามรวบ10ล้อขนยาบ้าคาถนนพระราม2นะครับโดยมีของกลางเป็นยาบ้ากว่า5ล้านเม็ดครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาครับ
ครับสำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นการ เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันของกองบังคับการต่างๆภายใต้สอบสวนกลางนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับทางตำรวจทางหลวง นะครับได้ทำการ จับกุมผู้ต้องหา2รายนะครับพร้อมยาบ้า 13 ล้านเม็ดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งให้กองปราบ นะครับกองปราบก็ทำการสอบสวนรวมถึงสืบสวนขยายผลด้วยนะครับ ก็ไปทำการสืบสวนโดยละเอียดนะครับโดยละเอียดจนได้ทราบถึงเครือข่ายของ กลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ค้ายาบ้าขนาดรายใหญ่นะครับกลุ่มใหญ่ นะครับก็ จนทราบว่ามีการขนยาบ้าอีกล็อตใหญ่นะครับก็คือ ล็อตนี้เราก็ทำการ ตรวจค้นนะครับตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับก็ล็อตนี้ได้อีก5ล้านเม็ดนะครับ แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นี้เราก็จะขยายผลต่อไปนะครับ ครับก็เดี๋ยวเชิญ ผู้สื่อข่าวสอบถามได้เลยครับ ทางผู้กำกับ5มีอะไรเพิ่มเติม ไม่มีมีใครถามเลยไหมครับ
ถามประเด็นเรื่อง เมียทนายตั้มหน่อยครับผม
อ่า
ได้ครับได้ครับ
เรื่องหลอก
เรื่องนี้ไม่มีใครถามแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญถามเรื่องอื่นได้ครับ
เรื่องอะไร อ๋อมีคดีอีกเรื่องเหรอฮะ
ผู้ต้องหาหญิงเมื่อกี้คือคดีแรกนะครับคดีที่ประกอบธุรกิจคมนาคมโดยไม่รับอนุญาตนะครับก็เรื่องซิมบ็อกซ์ทั้งหมดนะครับ
ให้การยังไงบ้างครับ
ให้การก็ภาคเศษนะครับก็รับว่าเป็นคนไปเปิดเช่าบ้านจริงอะไรจริงไปเช่าอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆค่าไฟ ทั้งหมดก็เป็นคนอำนวยความสะดวกแต่บอกว่าไม่เคยเข้าไปข้างในบ้านไม่เคยเห็นว่าทำอะไรยังไงนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อก็คงต้องดำเนินคดีไปครับ
โทษกับตัวคนจีนได้มีการ ตั้งข้อหาหรือมีการดำเนินการยังไงบ้าง
ก็ข้อหาตอนนี้มันก็ร่วมกันหมดนะครับร่วมกันหมด ครับส่วนตัวสามีเราพยายามติดตามจับกุมอยู่ตอนนี้ตัวแฟนของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเชื่อว่าเป็นหัวหน้าของกลุ่มนี้
แต่ตัวแฟนก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถจับกุมได้ใช่ไหมคะยังหลบหนีอยู่ถูกไหมคะ
ยังไม่ได้แต่ว่าอยู่ระหว่างติดตามครับ
คาดการณ์ว่าเป็นกลุ่มใหญ่ไหมคะ
คาดการณ์ว่าเป็นกลุ่มใหญ่เพราะดูจาก ของกลางนี่มันมหาศาลเลยครับแล้วก็เราก็ขยายผลเรื่อยมานะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่แค่นี้ล็อตแรกเราจับได้ประมาณ100ซิมบ็อกซ์100ซิมบ็อกซ์เนี่ยคือซิมบ็อกซ์ละ32ซิม ก็คือ 3,200 ซิมแล้ว นั่นคือความใหญ่ของเขา อันนั้นเราก็ว่าใหญ่แล้วตอนนี้เรามาเจอนี่ก็ใหญ่กว่าอีกก็คือ600เครื่องนะครับประมาณ600เครื่องก็คูณ32เข้าไปรวมถึงซิมการ์ดเราเจอถึง 500,000 กว่าซิม ก็เยอะเยอะถือว่าเยอะมากครับ
เท่ากับล็อตนี้จะเป็นล็อตที่ใหญ่ที่สุด เหรอคะ
คิดว่าใหญ่ที่สุดอาจจะต้องเทียบกับที่กองหนึ่งจับคราวที่แล้ว ใหญ่กว่าใหญ่กว่ากองหนึ่งคราวที่แล้วครับ แต่ว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าเยอะมากอันนี้ก็ถือเป็นแผนการของเราที่เราคิดว่าเราจะต้องไปตามกวาดล้างไอ้อุปกรณ์พวกนี้ให้หมดนะครับอุปกรณ์พวกนี้คืออุปกรณ์ที่ทำให้เขา สามารถเข้าถึงเหยื่อหรือพี่น้องประชาชนคนไทย นะครับรวมถึงคนต่างประเทศด้วยนะครับถ้าเราค่อยๆกวาดล้างไป มันก็จะทำให้เขามีศักยภาพในการเข้าถึงเหยื่อได้น้อยลงนะครับไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ
ตรวจพบอาชญากรรมที่เชื่อมโยงกับอุปกรณ์ซิมบ็อกซ์ของเขาหรือยังอะคะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเว็บพนันหรืออะไร
อ๋อ ก็มีความเชื่อมโยงกับพวกเหยื่อของที่โดนไปแล้วนะครับแล้วก็มีความเชื่อมโยงที่ เรามีการเก็บฐานข้อมูลของ คนที่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกนะครับเราเรียกว่าเคส ID นะครับเราก็มีการ เอา เบอร์โทรศัพท์เอาอะไรต่างๆ มาเชื่อมกันดูก็เห็นความเชื่อมโยงนะครับ แล้วก็ จริงๆในกลุ่มนี้ก็อาจจะมีอีกอันนึงที่เขาทำก็คือเรื่องของการ การ เอาเครื่องมารับ OTP เพื่อไป สมัคร Account ปลอมในแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆเช่น Facebook TikTok นะครับ อันเนี้ยเขาก็เอาไปขายต่อ นะครับหมายถึงว่า คือธรรมดาเนี่ยอย่างเช่นในเมืองจีนเขา1เบอร์สมัครได้1 Account ใช่ไหมครับ แต่ เขาก็ มาใช้ซิมต่างๆเนี่ยเพื่อไปสมัคร1เบอร์ของเนี้ยอาจจะไปสมัครหลายๆแพลตฟอร์ม หลายๆแพลตฟอร์มอย่างเช่น TikTok Facebook Instagram หรืออะไรต่างๆนะครับ Telegram เสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาพวกนี้ไปขายอีกทีนึง
ขายให้กับกลุ่ม
ไหนอะคะ
ก็ขายออนไลน์เลยครับ ขายออนไลน์ขายให้ กลุ่มไหนเนี่ยเราอยู่ระหว่างขยายผลนะครับแต่ว่าที่เราเห็นคือเขาเปิดเว็บไซต์ขายเลยก็มี นะครับ อันนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบครับ
ไอ้พวก account ปลอมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยค่ะเกี่ยวข้องกับพวกแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ด้วยไหมคะ
ตอนนี้เราเจอความเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ แต่เราเชื่อว่าเขาขายไปให้ ใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือจะเป็นแก๊งอื่นหรืออะไรก็อันนี้ก็ เขาก็ทำเป็นธุรกิจของเขา นะครับถ้า
แผนอีกเรื่อง
2เคสแรกไม่มีใครถามแล้วก็จะให้ถามคดีอื่นต่อ นะครับ
ตีครับไม่มี
เมื่อกี้ใครจะถามนะครับ
ท่านครับในเคสของที่จับพี่เมียทนายตั้มได้เมื่อวานเนี่ยครับ มีการขยายผลแล้วว่าตอนเมื่อวานเนี่ยมีการไปค้นที่บ้านที่คอนโดเขาฮะเราไปค้นเพื่ออะไรแล้วได้เจอสิ่งของอะไรไหมครับท่านครับ
ครับก็เรา คือ ก็คงทราบแล้วเรื่องอะไรยังไงนะครับเราก็ไปค้นก็เบื้องต้นยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เราค้นตามหน้าที่ก็คือหมายถึงว่า ถ้ามีการจับกุมก็จะตรวจค้นเพื่อค้นหาสิ่งของก็มาตรวจสอบต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบไหมครับว่าเขามีการขนเงิน39 ล้านไปจากตรงไหนยังไงบ้างครับท่าน
ผมคงพูดถึงรายละเอียดมากไม่ได้แต่ว่าก็มีพยานหลักฐานแน่นแล้วกันนะครับในเรื่องของเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการรับเงินอะไรต่างๆนะครับ
ในส่วนตัวของคุณดาวเองเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรครับท่านที่โดนออกหมายจับตอนแรกเห็นเป็นแค่พยานนะครับท่านครับ
ก็ประมาณอย่างผมว่าคงทราบกันแล้วก็เป็นเรื่องของการรับเงินนะครับมาแบ่งกัน นะครับรับเป็นเงินสด
ตัวคุณดาวได้เท่าไหร่ครับท่าน
ก็ เอาเป็นว่าอยู่ในสำนวนดีกว่า นะครับรายละเอียดขนาดนั้นก็คงเปิดเผยไม่ได้นะครับ
แล้วในส่วนต่อของตัวของนายเล็กที่เป็นอดีตคนขับรถเนี่ยวันนั้นไปด้วยไหมฮะ
ก็ในเบื้องต้นไปด้วยนะครับไปด้วย
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าไงฮะหรือว่า
ก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
นั่นคือกันพยานหรือว่าเป็นผู้ต้องหาภายหลังครับ
ครับก็ เราดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการ
กระบวนการนี้หมดสิ้นยังครับนอกจากนายเล็กยังมีคนอื่นอีกไหมฮะ
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ รอดูก็อย่างที่บอกก็คือเราถ้าเราเจอใครมีความผิดอะไรต่างๆก็ดำเนินการตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย นะครับ
ท่านครับช่วยขยายผลของนางดาวหน่อยครับ คือนางดาวเนี่ยเป็นคนคอยจัดแจงเรื่องเงินคอยจ่ายให้ไปบุคคลอื่น
ก็เรียกว่าได้รับมอบหมายให้ไปรับเงินแล้วก็แจกเงินให้กับคนที่เกี่ยวข้อง นะครับเอาแค่นี้พอ นะครับ
ในส่วนของคดีของคุณฟิล์มรัฐภูมินะครับหลังจากนี้สอบสวนกลางจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับไหมครับเพราะว่าตอนนี้ทางคุณ คู่กรณีก็ถูกจับไปแล้วอีกคนคู่เขาฮะ
คือเรื่องพวกนี้มันก็เป็นประเด็นที่เข้ามาเรา ก็ใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนก็ดูว่าเกี่ยวข้องหรือไม่แค่ไหนอย่างไรมีพยานหลักฐานหรือไม่นะครับก็อยู่ระหว่างดำเนินการครับ
มองว่าจะเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์ไหมครับท่าน
อยู่ระหว่างพิจารณาครับ
อยู่ระหว่างการพิจารณานานไหมครับท่านอีกคนอาจจะ
คือมันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานอะไรต่างๆครับ
โอเค
หมอบุญนะครับหมอบุญคดีหมอบุญ
ครับในข้อนี้แล้วเหรอ
คดีหมอบุญเนี่ยมันก็มีการมาแจ้งความที่ทั้งที่สอบสวนกลางนะครับที่นครบาลแล้วก็ที่ DSI นะครับทั้ง3ที่ นะครับในเบื้องต้นเราก็มีการหารือกันก็น่าจะไปเข้าหลักเกณฑ์คดีพิเศษอีกนะครับซึ่งคดีพิเศษเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำก็คือเป็นโดยกฎหมายของ DSI เนี่ยเขาบอกว่าต้องส่ง DSI เท่านั้นนะครับแต่ว่า เราก็ได้หารือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ทางสำนักงานแห่งชาติเนี่ย ให้เราส่งเรื่องจากบชก.และบชน.ไปรวมที่สตช.ก่อนนะครับแล้วทางสตช.จะพิจารณาเองว่าจะดำเนินการยังไงต่อ
แล้วตอนนี้มีพวกอินฟู
ครับ
นักร้องพยายามพาผู้เสียหายมาแจ้งความตรงนี้ ตรงนี้เราจะสื่อสารบอกให้ประชาชนที่เขาผู้เสียหายที่แท้จริงเขาเดินไปที่ไหนดี
ครับจริงจริงจริงถ้าจะเอาปลายทางเลยนะครับผมว่าสุดท้ายในเบื้องถ้าเราดูคร่าวๆมันน่าจะเป็นคดีพิเศษซึ่งจะไปจบที่ DSI นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่สอบสวนกลางเราเปิดศูนย์รับแจ้งความเรื่องนี้ไว้บริการประชาชนนะครับถ้าจะมาแจ้งที่เราเราก็ยินดีที่จะรับคำร้องทุกข์นะครับซึ่งตอนนี้เรารับไปแล้วประมาณสัก70กว่ารายมั้ง ประมาณ70กว่ารายได้นะครับก็ ยินดีครับไม่ว่าจะตึกหน้าหรือเราจะจัดห้องนี้ไว้ด้วยถ้ามีปริมาณมากๆก็จะรับที่ห้องนี้ด้วยนะครับก็เรียนเชิญนะครับแต่ถ้าอยากทีเดียวจบก็อาจจะ DSI นะครับแต่ที่นี่พร้อมรับแจ้งเสมอครับ
ท่านครับสอบถามเรื่องคดีดิไอคอนนิดนึงครับตอนนี้ถูกโอนไปทาง DSI แล้วแต่ว่ามีผู้เสียหายหลายคนที่แจ้งความกับกองทางสอบสวนกลางแล้วก็ไปถอนแจ้งความที่นู่นนะครับท่านตรงนี้มีผลกับคดีอะไรไงบ้างครับ
ต้องเรียนเป็นข้อมูลอย่างนี้นะครับว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นกฎหมายคดีพิเศษที่ว่าถ้าเกิดคดีใดๆเข้าคดีพิเศษเนี่ยทุกคนจะต้องส่งไปที่ DSI นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ถูกออกโดย DSI นะครับพอทำให้ต้องเรียนว่าที่เราส่งไป DSI เนี่ยเราไม่ได้เลือกนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับเมื่อส่งไปแล้ว คนที่รับผิดชอบเรื่องคดีนี้ก็กลายเป็น DSI 100% เจ้าหน้าที่ตำรวจกลายเป็นผู้ช่วยนะครับที่คอยอาจจะรับแจ้งความเพิ่มเติมเนื่องจากทาง DSI เขาไม่มีกำลังที่จะรับแจ้งความเราก็รับให้ เราก็ส่งไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไปถอนแจ้งความหรือจะไปทำอะไรยังไงอันนี้ เป็นอำนาจของ DSI โดยตรงนะครับเราเหมือนเป็นแค่ผู้ช่วยแล้ว นะครับถามว่าทางคดีมีผลอะไรไหมก็คงอยู่ที่ DSI นะครับว่ามีผลแค่ไหน ตอนนี้เนื้อสำนวนก็ไปอยู่ในมือของทาง DSI เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้ทั้งหมดดีไอก็เป็นคนทำทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้เขาเป็นคนทำทั้งหมดเลยครับ
ในการพิจารณาส่งฟ้องให้ทันกำหนดการ
ถูกต้องครับถูกต้องซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผบ.ตร.ก็บอกว่าให้พวกเราคอยช่วยในสิ่งที่คิดว่า ช่วยได้นะครับแต่คงไม่ใช่เรื่องของการพิจารณาคดีว่า จะมีทิศทางไปทางไหนจะสั่งฟ้องใครไม่ฟ้องใครจะดำเนินคดีใครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อำนาจของทางตำรวจแล้วนะครับเป็นอำนาจของทาง DSI แล้ว
ส่วนระยะเวลาการส่งอัยการทันไม่ทันอยู่ที่ดีไออย่างเดียวถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าไม่ทันเนี่ยต้องตีกลับมาตำรวจอีกไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ตีกลับมาตำรวจครับแต่ว่าถ้าไม่ทันก็มันเรื่องของอำนาจของการฝากขังถ้าหมดเวลาก็ต้องปล่อยผู้ต้องหา
แต่ดำเนินคดีได้
ครับแต่ว่าเท่าที่คุยทาง DSI เขาก็ยังยืนยันว่าเขาทำทันอยู่นะครับ
ครับพี่ๆสื่อมวลชนมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ดูของกลางดีกว่าครับ
ครับถ้าไม่มีนะครับลำดับต่อไปเดี๋ยวทางผู้บังคับบัญชานะครับจะพาตรวจดูของกลางที่ตรวจยึดได้จากคดีซิมบ็อก
ขอถามอีกนิดนึงครับคดีหมอบุญนะครับทางนี้จะส่ง DSI ไหมครับ
ตอนนี้เราคุยกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับท่านผบ.ตร.เนี่ยก็ให้ทางบชก.และบชน.เนี่ยส่งเรื่องไปรวมที่สตช.นะครับแล้วท่านจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งการตัดสินใจก็จะไม่ใช่ของผมแล้วมันก็จะเป็นของท่านผบ.ตร.นะครับ
ก็อยู่ที่ผบ.จะสั่งหรือไม่สั่งใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าโดยหลักการแล้วกันโดยหลักการเนี่ยคือกฎหมายถ้าเกิด มันเข้าองค์ประกอบของคดีพิเศษเนี่ย ต้องส่งทั้งหมด นะครับต้องส่งทั้งหมด
ต้องส่งทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับแต่ในเบื้องต้นคือเราส่งไปสตช.ก่อนแล้วเดี๋ยวท่านผบ.ก็จะพิจารณาอีกทีหนึ่ง
แสดงว่าทั้งสองกองบัญชาการก็มารวมกันแล้วก็ส่งไปทางตล
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
แล้วการติดตามตัวหมอบุญนะครับ
ก็เรียนว่าไม่อยู่ในประเทศแน่นอนนะครับแล้วก็เราก็พยายามติดตามอยู่ครับ
ครับขออนุญาตจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาตรวจดูของกลางที่ตรวจยึดได้จากคดีซิมบ็อกครับ แล้วก็จะเป็นลำดับต่อไปก็คือคดียาเสพติด5 ล้านเม็ดครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
นะครับซึ่งใน ปฏิบัติการนี้นะครับเราก็พบวิวัฒนาการนะครับของกลุ่มเครือข่ายนี้ซึ่งเราคิดว่าเป็นเครือข่ายที่ใหญ่ในประเทศไทยนะครับเบื้องต้นเนี่ยในการตรวจค้นครั้งนี้เราไปเจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับลักษณะแปลกมีปุ่มสีแดงด้านหลัง นะครับเราได้ซักถามข้อมูลน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่เขาสร้างอวตารขึ้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขากดปุ่มสีแดงเนี่ย นะครับก็จะทำให้ มีความเคลื่อนไหวเองนะครับเหมือนอวตารตัวนี้จะมีชีวิตขึ้นมานะครับแล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว activate SIM นะครับให้ซิม พอ activate เสร็จก็จะมาใช้ใน SIM box นะครับโดยปกติเราตรวจค้นมาเนี่ย นะครับเรา จะเจอขนาดเล็กนะครับอันนี้32ซิม ตกอยู่ประมาณสัก 30,000 นะครับ รอบนี้เราเจอตัวใหญ่นะครับ256ซิม นะครับตัวหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ล่าสุดนะครับเราไปเจอนะครับ ซื้อโทรศัพท์มือสองมานะครับ แล้วก็เอาแผงวงจรมานะครับมาต่อเข้าไปนะครับสร้างซิมบ็อกขึ้นมาเองนะครับทำให้การสืบสวนเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราตรวจพบในการตรวจค้นครั้งนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นวิวัฒนาการของ นะครับเครือข่ายในการตั้งซิมบ็อกที่ให้บริการนะครับอาชญากรนะครับขอบคุณครับ จากข้อมูลหลังบ้านเบื้องต้นเนี่ยเราดูนะครับ โปรแกรมที่เขาใช้ร่วมกับซิมบ็อกตัวนี้ นะครับ น่าเชื่อว่ามีฟังก์ชันนะครับให้สามารถ ให้คนเนี่ยสั่งการซิมเนี่ยโทรออกไปได้ด้วยนะครับส่ง message ได้นะครับแล้วก็ให้บริการ OTP นะครับให้ OTP เพื่อไปสร้างตัวตน นะครับไปสร้างตัวตนนะครับ
หมายความว่าสามารถรับสายจาก ผู้เสียหายโทรกลับมาแล้วมิจฉาชีพรับสายได้
อันนั้นเรายังพิสูจน์ไม่ได้ว่ารับสายได้แต่เห็นฟังก์ชันน่าจะมีการโทรออกไปได้หาเหยื่อได้ลักษณะนี้นะครับเพราะเครือข่ายนี้เราเริ่มต้นมาจาก การตรวจค้นเมื่อเดือนพฤษภา นะครับคนที่เกี่ยวข้องเราดูเนี่ย พบว่ามีการไปเลี้ยงซิม มีการ จ่ายซิมให้ซิมยังอัปเดตอยู่มีการ active อยู่นะครับในซิม ในข้อมูลเบอร์นั้นนะครับมี ข้อมูล หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้เสียหายในคดี call center เราเชื่อตอนแรกนะครับว่าน่าจะเป็นกลุ่มเครือข่าย call center เราจึงมีการขยายผลมาเรื่อยนะครับเน้นหนักไปที่การตรวจที่เกิดเหตุ เน้นหนักไปที่การ ถอดแผ่นพัสกรรม นะครับจนเราเชื่อว่า ซิมที่เหลือเนี่ย 40,000 ซิมนะครับ มีการโทรหลอก call center เนี่ย บางส่วนซิมที่เหลือก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องในอาชญากรรมออนไลน์นะครับจึงได้มีการสืบสวนนะครับจนพบนะครับของกลางจำนวนเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะ ตอนนี้น่าจะมากที่สุดเท่าที่เราเคยทำมานะครับเฉพาะซิมบ็อกเนี่ยก็ประมาณ600กว่า นะครับที่เสียบอยู่ในพอร์ตเนี่ยก็ประมาณเกือบ 40,000 ซิมนะครับทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง 1 ครั้งในการ ขอ password เนี่ยประมาณ 5 บาท นะครับถ้าตลอด 24 ชั่วโมงเราคิดแค่หลักชั่วโมงเนี่ยเราเชื่อว่าเขาน่าจะมีรายได้เนี่ยนะประมาณสัก 3 ล้านบาทต่อวัน อันนี้ความเชื่อนะครับของฝ่ายสืบสวนนะครับซึ่ง ใครที่คิดไม่ดีนะครับสามารถใช้ ตัวการนี้ในการไปหลอกคนอื่นได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นขายของปลอมขายของผิดกฎหมายนะครับกลุ่มเครือข่าย call center นะครับหรือกลุ่มสแกม นะครับในการสร้างตัวตนนะครับหรือจะโทรหรือส่ง message เพื่อให้กดลิงก์นะครับเข้าไปหลอกได้นะครับก็ประมาณนี้นะขอบคุณครับ
จากปกติมี 16 32 ตัวใหญ่สุดนี้ 256
ยืนตรงไหนดี ยืนตรงไหนจะเห็นของกลาง
เยอะเหรอ
จริงๆมันเยอะมากเลย
เยอะอ่ะเยอะไปหมดเลย
แบบเป็นทุ่งเลย
ใช่ นั่นแหละที่ยืนตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวก็ถ่ายตรงนี้
อยากให้เห็นภาพว่าอันนี้เป็น
ของกลางมันก็คือมามหาศาลเลยเนี่ย ครับ